ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับ วันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญเล็กๆนะครับ แต่ ความต้องการนั้นไม่ได้เล็กตามเลยนะครับ ซึ่งเหรียญเล็กๆนี้นะครับ ถือได้ว่า เป็นเหรียญรุ่นเก่าเลยนะครับ กับ เหรียญฝั่งนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่า แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญมหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นะครับ ที่วันนี้กาก้าพารวยก็เลยได้นำเอาเหรียญสองเหรียญนี้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้กับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับ ที่มีเหรียญนะครับ ก็อย่าให้สังเกตนะครับ อยากให้สังเกตว่าเหรียญแบบนี้นะครับ อาจจะมีอยู่ในกระเป๋าของ ทุกๆท่านนะครับ ว่า ให้ตรวจเช็คนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้นะครับ น่าจะมี อยู่ใน การสะสมของท่านนะครับ ซึ่ง มีความต้องการนะครับ ทางช่องกาก้าพารวยนะครับ และก็นักสะสมหลายๆท่านนะครับ มีความต้องการในเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับ เราไปเหรียญแรกก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เหรียญมหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ นะครับ เป็นเหรียญสีทองนั่นแหละนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญมหามงคลสมัยนะครับ ที่หลายๆท่านนั้นถือได้ว่ามีการเก็บสะสมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเหรียญที่ราคาขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ อ่า เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นเหรียญมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญกระสาบที่ระลึกอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ รุ่นเดียวนะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ นี่นะครับ น่าเก็บสะสมมากเลยทีเดียวนะครับ มีความสวยงามนะครับ ส่วน ยอดการผลิตนะครับของเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สองจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนยอดการผลิตนั้น หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนส หมื่นสี่พัน เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับน่าเก็บสะสมนะครับซึ่ง การดูแลรักษานั้นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีลวดลายที่โดดเด่นสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อเหรียญนะครับ ยี่สิบ บาทต่อเหรียญตัวนี้นะครับและอีก เหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย นะครับก็จะแบ่งออกได้เป็นสองบล็อกด้วยกันนะครับ บล็อกแรกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเอ๊ะดูยังไงพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ อ่าเราก็ดูนะครับ อ่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งตัวหนังสือนั้นจะมีความหนานะครับตัวหนังสือนั้นจะมีความหนานั่นเองนะครับเราดูได้จากตัวหนังสือนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กถ้าเป็นพิมพ์เล็กนั้นจะเป็นตัวหนังสือบางนะครับเส้นเล็กๆนะครับ อ่าจะเป็นตัวหนังสือบางนั่นเองนะครับซึ่ง พิมพ์ใหญ่นี้นะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์พิมพ์ใหญ่นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้นหกร้อยยี่สิบล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่น เหรียญนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดห้า กรัมนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ บาทไม่เกินนะครับต่อเหรียญนะครับและอีกพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กตราแผ่นดินนั้นนะครับอ่าตัวนี้นะครับเราดูจากตัวนี้นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งมี การประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับเอาไว้สูง เฉียดฟ้าเลยทีเดียวนะครับ ราคานั้นตกไปหลักแสนเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนเหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ตอนนี้นะครับช่องกาก้านั้นก็ขอเอาเหรียญผิดปกติออกมารีวิวฝากทุกๆท่านหน่อยนะครับ ซึ่งกาก้าก็มีการสะสมเหรียญนี้เอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับและก็มีแบบนี้อีกค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับมีอยู่ประมาณสองอัลบั้มนะครับที่กาก้านั้น เปิดรับมานะครับทั่วสารทิศเลยทีเดียวนะครับและแบบนี้นะครับกาก้านั้นขอซื้อนะครับประกาศซื้ออยู่ที่ราคา สามพัน บาทนะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ตามนะครับกาก้าขอประกาศรับซื้ออยู่ที่ สามพัน บาทนะครับของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเมื่อเราดูนะครับ ลักษณะ ของเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เมื่อเรา พลิกกลับด้านนะครับ พลิกกลับด้านมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ เก้าสิบ องศานะครับ อ่า การเอียงพระเศียรนะครับ เก้าสิบ องศานั้น กาก้าให้อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ อ่า อันนี้เหรียญ ห้าสิบ สต อ่า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราพลิกกลับมาแบบนี้นะครับ ด้านหัวก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ด้านโล่แผ่นดินนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ และก็ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พระเศียรนั้นก็จะขวางที่จะอยู่ในแนวขวางนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ เก้าสิบ องศา กาก้าให้อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นราคานะครับ ราคาที่ถือได้ว่าสูงพอได้เลยทีเดียวนะครับ ของเหรียญที่มีราคาการประเมินเพียงแค่ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า ของเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนเหรียญ 50 สตางค์เหรียญนี้นะครับ การซื้อขายในท้องตลาดนั้น ก็เพียงแค่ไม่กี่บาทเองนะครับ มากสุดก็เหรียญหนึ่ง สิบ บาทนะครับ แปดถึงสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ การซื้อขายนะครับ การแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นั้นก็จะมีเพียงแค่ราคาเพียงแค่ สิบห้า บาทนะครับ ตามตลาดทั่วไปนะครับ ตามตลาดการซื้อขายทั่วไปนะครับ เพียงแค่ สิบห้า บาทนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ หรืออาจจะไม่ถึงขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ แต่เหรียญแบบนี้นะครับ อ่า พระเศียร เอียง เก้าสิบ องศานะครับ พระเศียรเอียง เก้าสิบ องศา ตัวนี้กากาให้อยู่ที่ราคา สามพัน บาทนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญทั้งสองรุ่น สอง ปีพศนะครับ ที่กาก้านั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ส่วนคลิปหน้านะครับ อ่า เราก็จะทยอยเอาเหรียญที่ผิดปกตินะครับ ที่พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นสามารถหาได้ในระบบหมุนเวียนอยู่นะครับ ในตลาดนักสะสมมีเยอะแยะมากมายนะครับ บางท่านอาจจะสังเกตและบางท่านอาจจะไม่สังเกตนะครับ อันนี้ก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ เอาละนะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ